โดยมอตโต้สโลแกนของทางตำรวจทางหลวงประเทศไทยก็บอกว่าห่วงใยทุกชีวิตเป็นมิตรทุกเส้นทางตีหนึ่งโดยประมาณของวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สทลสองกองกำกับการแปดกองบัญชาการตำรวจทางหลวงโดยพันตำรวจโทธนพลเอี่ยมสะอาดร้อยเวรของตำรวจทางหลวงหน่วยดังกล่าวได้รับแจ้งบอกว่ามีเด็กหญิงทันชนกดิดน่วมอายุอานามสิบสี่ปีอยู่บ้านเลขที่ห้าทับหกหมู่ที่แปดตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเดินทางขอความช่วยเหลือกับทางตำรวจทางหลวงเด็กหญิงคนดังกล่าวนี่นะครับแจ้งว่าเนื่องจากมาตามหาญาติที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแต่ก็ไม่ได้พบญาติแต่ประการใดไม่มีเงินแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองได้เข้าพบกับตำรวจทางหลวงก็นำเรียนไปยังพันตำรวจโทรัชภูมิกุสุมานสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวงก็ได้ให้ความช่วยเหลือกันแหละนะครับโดยจ่ายค่ารถทัวร์พร้อมจ่ายค่าอาหารและให้รถตรวจการแปดสองสามห้านำเด็กหญิงคนดังกล่าวขึ้นรถโดยสารปรับอากาศกรุงเทพพิษณุโลกเพื่อเดินทางกลับสู่อ้อมอกของพ่อแม่ต่อไปโดยหน่วยงานตำรวจทางหลวงนะยึดหลักทำทุกอย่างด้วยสำนึกเพราะเราคือตำรวจทางหลวงว่าอย่างนั้นและเด็กหญิงทันชนกดิดน่วมคนดังกล่าวก็เดินทางถึงจังหวัดพิษณุโลกเป็นที่เรียบร้อยสู่อ้อมอกของผู้ปกครองและผู้ปกครองก็ฝากขอบพระคุณมายังตำรวจทางหลวงสทลสองกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวงทำดีปรบมือให้ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ